ต้อนรับทุกท่านสู่ซื้อขายรถบรรทุก by ช่างนึกร้อยเอ็ดครับ กับผมช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชม รถโดยสารกันนะครับ เดี๋ยวพามาชมรถโดยสารกัน เดี๋ยวเอาออกไปข้างนอกก่อนนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ พวงมาลัย power พี่น้องนะครับหมุนมือเดียวเลี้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 ยวเลย นี่นะครับ เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรง รถตัวนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ เป็นเครื่อง ซี เอช จี หนึ่ง นะครับเครื่อง ซี เอช จี หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบแรงเทอร์โบ power แอร์นะครับ เป็นกระบะไม้ ปูพื้นเหล็ก หลังคาโดยสารกระจกนะครับ ยาวสี่เมตรสามสิบกว้าง เมตรเก้าสิบครับ พร้อมใส่งานเลยนะครับพร้อมใส่งานเลย สวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ งามแห้งพี่น้อง งามคักนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยรวมกันนะครับเข้ามาชมรายละเอียดโดยรวมกัน ภาษี มีหน้าหกแปดนะครับ สภาพด้านใน แอร์หนาวๆนะครับ รถคันนี้อ่าเพิ่นแล่นอยู่ซุมื้อนะครับ เพิ่นแล่นอยู่ซุมื้อผมไปเอามาจากอ่าจังหวัดอุดรธานีนะครับ รถคันนี้ซื้อนำผมไปเมื่อปีที่แล้ว ซื้อนำผมไปเมื่อปีที่แล้วแล้วอ่าเจ้าของเก่าเพิ่นอยากเปลี่ยนเป็นห้าเมตรนะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นอยากเปลี่ยนเป็นห้าเมตรก็เลยให้ผมไปเอา นะครับ เพิ่นซื้อแล้วละรถได้ห้าเมตรนะครับเพิ่นซื้อรถห้าเมตรแล้วเพิ่นจังมาบอกให้ผมไปเอานะครับ ซื้อซื้อนำผมไปได้แค่ปีเดียว รถคันนี้ ยังอยู่สภาพเก่าอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าใส่รถ ดูแลรักษาดีเติบนะครับเอาไปปีหนึ่งบ่ส้มบ่หยังเลย ดีๆเลยนะครับ ในส่วนของคัสซีนะครับ คัสซีนี่สวยตลอดเส้นเลยนะครับคัสซีสวยตลอดเส้นบ่ผุ บ่บวม แล้วก็ยังบ่ทันได้ดามหลังเลยนะครับ คัสซี คัสซีงามตลอดเส้นพี่น้อง คัสซีสวยตลอดเส้นเลย คัสซีงามแฮงบ่พี่น้อง คัสซีสวยมากนะครับ ไม่ผุไม่บวม แล้วก็ยังบ่ทันได้ดามหลัง สวยตลอดเส้นเลย ยางเป็นยางเจ็ดร้อยนะครับเป็นเอ้ยเป็นยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหก มาเบิ่งในส่วนของกระบะนะครับ กระบะเป็นกระบะไม้ปูพื้นเหล็กหลังคาโดยสาร พร้อมเบาะเสริม นะครับพร้อมเบาะเสริม พัดลมสองตัว ระบบไฟใส่ได้เบิดพี่น้อง หลังคาอลูมิเนียมกระจกนะครับ ปูพื้นเหล็กแล้วเรียบร้อย นี่พัดลมสองตัวนะครับ กระบะอลูมิเนียมเดี่ยมมองๆเลยพี่น้อง พร้อมใช้งานเลยนะครับพร้อมใช้งานเลย เบาะสวยๆไม่มีไม่ไม่มีขาดนะครับเบาะสวยๆไม่มีขาด ปูพื้นเหล็กให้อย่างดี ยาวสี่เมตรสามสิบนะครับกว้าง เมตรเก้าสิบครับ พัดลมสองตัวใช้ได้นะครับระบบไฟใส่ได้เบิดนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลัง เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของเครื่องกันนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องกัน เดี๋ยวมันต้องยกไอ้นี้ขึ้นก่อนเอา ล็อกฟังพุ่น เจ้าของเก่ามันเสียดายอยู่ดิพี่น้อง เราเสียดายอยู่แต่ว่าเรา เงิน เงินที่ไปเอาวันขั้นหาเมียดเราบ่พอ เราก็เลย ต้องได้ขายออกนะครับเราก็เสียดายอยู่ หมู่เหรียญน้ำกันก็อยากได้อยู่ว่าแต่เราว่าแต่ว่าเขาของที่ใส่เราเป็นเงินเงา เรารอบ่ได้นะครับ เรารอบ่ได้เราเลยโทรเอิ้นผมไปเอา หมู่ที่เหลือน้ำกันก็อยากได้อยู่ซั่นเราว่า มาเบิ่งในส่วนของเครื่องสตาร์ทเลยดีกว่า เครื่องนิ่มๆพี่น้องเครื่องดีนะครับเครื่องดี สภาพเครื่องแห้งปานเดือนห้านะครับสภาพเครื่องแห้งปานเดือนห้าน็อตไม่เคยขยับนะครับ น็อตไม่เคยขยับเลย เป็นเครื่อง สี่ เอช จี หนึ่ง นะครับเป็นเครื่อง สี่ เอช จี หนึ่ง Turbo Power Air นะครับ เครื่องแห้งๆเลยพี่น้อง บ่มีดันบ่มีอายนะครับ เครื่องแห้งๆไม่ดันไม่อาย ภายในก็สวยๆแบบนี้ล่ะนะครับ หลังคาโดยสารก็สวย พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานเลย เอาไปว่าต้องเฮ็ดหยังพี่น้อง นะครับให้เด็กน้อย นักเรียนหรือพนักงานขึ้นเลยนะครับ วิ่งได้เลย เอาไปวนไปซื้อแต่ของกับพ่อนะครับ ฟังเสียงเทอร์โบเลยพี่น้อง เครื่องดีนะครับ เครื่องดี เครื่องดีคัดซีสวย เครื่องดีคัดซีสวยพร้อมใช้งาน เอาหลังคาตัวนี้ลงก่อน ปล่อยเลย นี่นะครับนี่คือรายละเอียดโดยรวมนะครับ ของ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงปีสี่แปดนะครับ เครื่องดีคัดซีสวยเทอร์โบพาวเวอร์แอร์นะครับ เป็นกระบะไม้ปูพื้นเหล็กหลังคาโดยสารนะครับ หลังคาอลูมิเนียมกระจก ยาวสี่เมตรสามสิบกว้าง เมตรเก้าสิบนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถบรรทุกไว้ถ้าใช้งานนะครับ ไม่ว่าสิเป็นรถคอกรถเช่นรถดำรถ นักเรียนนะครับ พื้นเรียบไทยลาด หางปลานะครับ หารถบรรทุกแบบใดไปไว้ถ้าใช้งานอยู่กะติดต่อสอบถามทางทีมงานเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ หารถแบบใดไปไว้ถ้าใช้งานอยู่ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมช่างนึกร้อยเอ็ด พร้อมกับทีมงานอูสับประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ